รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับนุ้ยเป็นประจำนะคะในรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยค่ะทางช่อง เอ็ม วี Star Channel นะคะเวลาดีๆแบบนี้นะคะ เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะและแน่นอนค่ะใครที่ชมไม่ทันนะคะสามารถชมรีรันกันได้นะคะตีห้าครึ่งถึงหกโมงในเช้าวันจันทร์นั่นเองค่ะกำลังแหมแบบสบายมากๆเลยนะคะอยู่ในบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะที่โรงแรม เอ Touch ค่ะกำลังอ่านหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ชิลอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชมก็รีบมาปลุกแต่เช้าเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะนุชจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมเช้านี้มีธรรมะนะคะจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं।
กลับมาอีกครั้งกับวัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี กับงานออกพรรษาครั้งยิ่งใหญ่ กับพระครูพิพัฒน์วิทยาคม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อเจริญฐานะยุตโต จัดพิธีแปลกตา มีการสวดมนต์สรพัญญะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยม หลายโรงเรียนส่งเข้าประกวด ประกวดชิงถ้วยรางวัลจากท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ประเพณีน่าชมอีกอย่างคือการประกวดเสงกองกริ่ง ประเพณีเสงกองกริ่ง ถือเป็นประเพณีที่หาดูยาก ที่วัดโนนสว่างถือเป็นจังหวัดนำร่องในการตีเสงกรองกริ่ง มีทั้งขบวนแห่จากชาวบ้านน่าทึ่งจริงๆ ตอนเย็นก็มีพิธีสำคัญ การหุงน้ำมันมนต์พุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์เจริญ สวดตั้งแต่กลางคืนยันเช้า มาชมภาพงานเต็มตากันดีกว่า
สวัสดีครับ ผมสสเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเขตแปดจังหวัดอุดรธานีและก็วัดโนนสว่าง แห่งนี้ อยู่ในเขตตำบลหมากย่าอำเภอหนองวัวซอ หลวงพ่อ เจริญหรือพระครูพิพัฒน์วิทยาคม ซึ่งเป็นพระ เกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ ผมเองสสเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงาม ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเจริญ และวันนี้ได้มาร่วมทำบุญที่ วัด โนนสว่าง แห่งนี้ร่วมกับพี่น้องพุทธศาสนิกชนญาติพี่น้องชาวอำเภอหนองวัวซอและญาติพี่น้องซึ่งเดินทางมาจาก ทั่วทุกสารทิศ เพื่อจะมาทำบุญวันออกพรรษา และก็ตอนนี้ทางวัด โนนสว่างก็กำลังก่อสร้าง ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ นะครับซึ่งจะต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากก็อยากเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาและพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญเพื่อที่จะก่อสร้างศาลาการประเรียนตาม ศรัทธาของทุกท่าน เพื่อที่จะเป็นบุญกุศล แก่ชีวิตตนเองและครอบครัวของท่าน ผมต้องขอกราบขอบคุณญาติพี่น้องชาว อำเภอหนองวัวซอญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชนซึ่งเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ ร่วมทำบุญกันที่วัดโนนสว่างแห่งนี้แล้วก็ได้รับ ศีลพรจาก หลวงพ่อ พระครูพิพัฒน์วิทยาคมหรือหลวงพ่อเจริญของเรา กันทั่วหน้าก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายและพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติประสงค์สิ่งใดสำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการก็ขอให้ทุกท่าน มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยในสิ่งที่ หวังและตั้งใจจงทุกประการ ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ปลดใจที่เป็นทุกข์ มาสุขธรรมกับหลวงพ่อเจริญ เพลิดเพลินอิ่มบุญอิ่มใจ เชิญได้ทุกเวลาวัดโนนสว่าง หนองวัวซออุดรธานี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หรือจะร่วมทำบุญผ่านบัญชี พระครูพิพัฒน์วิทยาคม ธนาคารกรุงเทพ สาขาถนนโพสีเลขที่บัญชี สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด แปด สี่ หก เก้า เก้า
แล้วในวันนี้นะคะเวลาของรายการแหมหมดเร็วจริงๆค่ะวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะนี่เลยหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ค่ะหาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะหรือร้านค้าทั่วไปค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราและที่สำคัญนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะที่นุชนั่งอยู่ตรงนี้นะคะนั่นคือ อาร์ วี Wedding Studio นั่นเองนะคะฉากสวยๆแบบนี้นะคะใครอยากจะมาถ่ายภาพวันแต่งงานสวยๆนะคะต้องมาที่นี่เลยนะคะและวันนี้นะคะเวลาของรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยก็หมดลงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสามารถชมรายการเราได้นะคะเป็นประจำเวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงนะคะเช้าวันอาทิตย์นะคะและรีรันอีกทีนะคะในช่วงเวลาเช้าวันพุธค่ะตีห้าถึงตีห้าครึ่งนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะใครที่ชมรายการไม่ทันนะคะสามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะคะตามที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้เลยนะคะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ